เมื่อเรามาแปลคำว่าชาติเท่ากับประชาชนเนี่ยจึงเป็นการบิดเบือน วิชาการแล้วทำให้เกิดความขัดแย้งที่ทำให้ คนหนุ่มสาว รู้ว่าไม่ต้องเคารพใครแล้ว ใครก็เท่าเทียมกันคือตัวเองเนี่ยไม่นับถือใครอีกแล้วไม่เป็นหนี้บุญคุณใครอีกแล้วและนี่คือที่มาของจะเกิดลัทธิคลั่งชาติ เราต้องรู้ว่า ชาติไทยเนี่ยนะครับหรือชาติสยามเนี่ย มีมาดั้งเดิมนับพันปีแล้ว ชาติของเราเนี่ยจึงเป็นชาติที่ พูดกันตรงๆว่าได้มีคุณสมบัติที่เป็นชาติสยามหรือชาติไทยเนี่ย ครบถ้วนเพราะเรามี สถาบันหลัก ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันศาสนา โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา และสถาบันที่สำคัญก็คือประชาชน เป็นสถาบันหนึ่งซึ่งทั้งสามสถาบันนี้เป็นองค์คุณของชาติ แล้วก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดเอกภาพแห่งชาติแล้วดำรงอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุด เราเป็นราชอาณาจักรหมายถึงเป็นคิงดัมมีพระประมุขนะครับสถาบันหลักของชาติเนี่ยเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งครองราชย์มายาวนานต่อเนื่องมานับพันปีนี้นะครับเพราะงั้น เมื่อเรามาแปลคำว่าชาติเท่ากับประชาชนเนี่ยจึงเป็นการบิดเบือน วิชาการแล้วทำให้เกิดความขัดแย้งที่ทำให้ คนหนุ่มสาว รู้ว่าไม่ต้องเคารพใครแล้ว ใครก็เท่าเทียมกันพ่อแม่ก็ไม่ต้องเคารพ ใคร มาทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่เคารพใครแล้วเพราะชาติคือประชาชนเป็นอัตตาอย่างแรง คือตัวเองเนี่ยไม่นับถือใครอีกแล้วไม่เป็นหนี้บุญคุณใครอีกแล้วและนี่คือที่มาของจะเกิดลัทธิคลั่งชาติซึ่งเราไม่เคยเห็นมาเป็นเวลานับพันปีเนี่ยจะเห็นเร็วๆนี้เพราะว่า มีการพูดอย่างนี้ครับว่าชาติคือประชาชนคนอื่นไม่เกี่ยว ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกราบไหว้ใครพ่อแม่ก็ไม่เกี่ยว นี่คือสิ่งที่ท่านถามมาเนี่ยนะครับนี่แหละ สิ่งที่สะท้อนว่าคำถามนี้มองเห็นว่าจะมีการคลั่งชาติเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาวิกฤตนี้ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับนับพันปีมาแล้วครับ